ที่เขาไปตัดไอ้อะคริลิกใช่ไหม
มันมี ใช่ครับมันมีเลเซอร์หลาย
แบบเดียวกันไหม
มันคือหลอดนะพี่
แบบ อันนี้ใช้โปรแกรมพวกแกะสลักอะครับ
อืม
มันก็จะกลายเป็น
มันคือหลอดมา
ใช่ครับนี่คือหลอด
นั่นน่ะ
อันนี้พี่เก่งจำหน่ายอยู่ราคาเท่าไหร่ฮะ
ก็แล้วแต่ขนาดนะครับ แล้วแต่รูปทรง อันนี้ก็
ขาย
พื้นฐานก็ ราคาปลีก ทั่วไปก็ประมาณชุดละ200ครับ
อืมพร้อมหลอด
ใช่ครับ
สายพิน
แต่ว่า โซนที่ผลิต จะต้องระมัดระวังเรื่องความชื้นอะไรเงี้ยครับพี่ แต่โซนที่เอาไปใช้ส่วนใหญ่บางทีที่เขาเริ่มสั่งไปก็คือ
ยิงเลเซอร์
เขาเป็นเมืองหนาวผมก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา ไม่ห่วงเรื่องความชื้นเท่าไหร่
อืม
ตัวเลเซอร์ตัวอักษรนี้สั่งได้ด้วยใช่ไหมครับ
ต้องดูว่าผมมีฟอนต์นั้นไหมอะไรเงี้ยครับไม่งั้นก็ต้องดูใกล้เคียงอะครับพี่ ครับ บางฟอนต์มัน บางทีแต่ละเครื่องมันอาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรตัวฟอนต์คงไม่มีปัญหาก็เปลี่ยนแค่คำอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ แต่ว่าพวกนี้เราก็ต้องทำแบบขึ้นมานะครับ ทำแบบหมายถึงว่าในโปรแกรมง่ายๆครับพวก Photoshop พวกอะไรเงี้ยครับก็ต้องทำแบบขึ้นมา ก็ต้องมีการจัดมีการอะไรเงี้ยหน่อยครับ โดยประมาณ
อืม อ๋อเลเซอร์
ใช่ คือถ้าเรามีหลอด มีไม้ไผ่ที่มันไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อยเหมือนลุงเขาปลูกก็มันก็จะอาจจะเป็นหลอดสำหรับที่ ดูด ที่ อะไรชานมใช่ไหม
อ่าที่
ไข่มุกไข่มุก
ที่มีไข่มุกอ่า
มันก็จะดีขึ้นไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยครับ ทีนี้กลุ่มลูกค้า ของพี่มันจะ จำเพาะนิดนึงก็คือเป็นกลุ่มที่พอที่จะ ชอบงานพวกนี้แล้วก็ พอที่จะจ่ายกับงานพวกนี้อะไรเงี้ยครับ ครับ
ส่วนใหญ่ส่งออก
ก็แล้วแต่ลูกค้าครับก็คือบางทีที่ไม่สู้ราคาเพราะว่า
อืม
คนที่เขาติดต่อเขาต้องการส่วนต่างเยอะไปครับ
อ๋อ
คือบางทีเขาไม่ได้ทำอะไรเลยไงพี่
อืมอืมก็คือเอาเยอะไปหน่อย
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ก็คือเขาก็อยากจะกดอย่างเงี้ยครับทั่วไปเป็นหลักการ ค้าขายทั่วไปครับ
อืม
คือถ้าเกิดเขาทำกำไรได้มากเขา ก็กำไรมาก
อืม
แต่เราก็ต้องดูว่าเราจะทำไหวไหมเพราะบางทีงานพวกนี้มันเป็นงานแบบ
อืม
เชิงศิลปะอย่างเงี้ยครับ
เขาก็ยังไปเน้นกำไรไม่ได้เน้น product
เขามองคนละแบบกับเราเรามองในเชิงแค่ว่า เราได้ถ่ายทอดงาน ในสิ่งที่เราชอบ เราก็ไม่ต้องไปทุกข์กับการที่เราจะต้องทำงานก็คือเราชอบแล้วเราอยากให้ทำให้กับคนที่เขาอยากได้งานเราอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
เราก็สามารถที่จะยังชีพได้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แต่ก็สำหรับบางงานบางคนก็ ซึ่งก็ไม่ผิดก็คืออาจจะไม่ชอบเราก็ยังทำงานนั้นเพราะต้องการเพียงแค่ยังชีพ
อ่าอ่า
แต่ว่าเราจะตอบโจทย์ว่าในเชิงความสุขเราสามารถที่ยังชีพได้แล้วก็ ลูกค้าอยากได้งานของเราไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเวลาบางคนเขามองในเชิงการค้าเขาไม่ได้มองเรื่องพวกนั้นเขาก็มองแค่กำไรสูงสุดซึ่งพอเรามาในการเรื่องของการซื้อขายเราก็ต้องยอมรับมันแต่เราก็แค่ยอมรับว่า เราทำให้ได้หรือไม่ได้แค่นั้นเองครับก็ไม่เกิดความทุกข์ทำให้ไม่ได้ก็คือไม่สู้
อืม
แล้วก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นครับโดยประมาณ คือเหมือนเขาบอกว่า มันควรอยู่ถูกที่ถูกทางอะครับ ของแบบนี้บางทีอ้าวน้องอาจจะมองว่านี่แค่10
ถูกต้องครับ
บาทอีกคนหนึ่งอาจจะมอง500 บาทบางคนอาจจะมอง10,000 บาทบางคนอาจจะมองว่า100,000เพราะนั้นไม่เป็นไรครับมันเป็นมุมมองความคิดของแต่ละคน คุณค่ามันก็จะอยู่เฉพาะกลุ่มครับ ไม่แปลก ครับ เราแค่พอใจกับการที่เราได้ทำงานแล้วคนอื่นได้เสพงานเราก็รู้สึกมีความสุขละ ครับประมาณนี้ ก็อย่างน้อยก็พอได้เลี้ยงชีพได้ แต่ว่าสถานการณ์ อย่างการแพร่ระบาดของโควิดอะไรเงี้ย 19 ก็อาจจะส่งผลกระทบกับ ของพี่เยอะอยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
อะไรเงี้ยทีนี้รูปแบบใหม่มันก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับโดยประมาณ มันก็กระทบโดยทั่วไปครับ
ใช่ใช่
คือพอการท่องเที่ยวมันเที่ยวไม่ได้ใช่ไหมครับ
มันก็
มัน ระบบ การซื้อขายระบบการกินอยู่มันก็เปลี่ยนแปลงไปครับ โดยประมาณ
แก้วนี้มันไปผ่านกระบวนการอบอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ทำให้มันแห้งแค่นั้นเองครับ แล้วแต่องค์ความรู้ของแต่ละคนเลยคือทำให้มันแห้งแล้วก็มีวิธีการที่จะถนอมรักษามัน ถ้าบางคนใส่ใจหน่อยบางคนตะเกียบที่ผมทำให้ทำตะเกียบทำมือ อยู่ได้ เกือบ2 ปีละ ซึ่งบางทีตะเกียบที่เราได้มาส่วนใหญ่คือไม้ไผ่มันจะมีปัญหาอย่างนี้ครับทำยากมาก คือด้วยความที่มันมีรูพุนอยู่สูง
อืม
มันเป็นทั้งบวกทั้งลบนะเพราะนั้นมันก็จะ ดูดซับแล้วก็เก็บความชื้นไว้ที่ตัวมันสูงครับ
อืม
ทีนี้ก็ต้องวิธีคนที่จะต้องดูแลก็คือเอาใจใส่หน่อย อะไรอย่างเงี้ยครับถึงแม้ว่าเราจะทำแห้งก็ตามครับ ถ้าทิ้งไว้บางที่มันมีความชื้นอยู่สูงมัน ก็มีโอกาสขึ้นราครับ โดยประมาณ ก็ต้องอยู่ที่การดูแลนะแต่ทีนี้บางคนก็จะได้ วัสดุธรรมชาติมันตกแล้ว แตกแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผล เขาเรียกอะไรต่ออุบัติเหตุเช่นเป็นเศษแก้วแล้วใครจะไปเหยียบไปอะไรเงี้ยครับทีนี้พอคุณใช้แล้วคุณก็ใช้ได้อีกเรื่อยๆอยู่ที่การดูแล แล้วถ้าเกิดยิ่งคุณใช้มันก็กลายเป็นว่าคุณก็ได้เพิ่มพื้นที่ป่าไปด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นยิ่งมีการใช้ก็จะยิ่งมีการปลูก อะไรเงี้ยครับ แต่ประมาณก็เป็นการส่งเสริมครับเป็นการส่งเสริมมันในตัว เพราะว่าไม้พวกนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากการปลูกด้วยอะไรเงี้ยถ้าจะไปลงรายละเอียดอะไรพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ทุกวันนี้คนก็อีกมุมมองหนึ่งก็คือคนก็จะเสพ เรื่องของความสวยงามเรื่องของศิลปะไปด้วยครับ คือพูดง่ายเหมือนเราทำกิจกรรมอะไรก็ตามคือมันไม่ได้ทำให้เกิดจากความเครียดอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะอีกคนละอารมณ์หนึ่งครับ หมายถึงว่าไม่ได้เครียดเพราะว่า มันก็อาจจะอีกกลุ่มหนึ่งเนาะไม่ได้เครียดว่าโอ้โหต้อง สักแต่ว่าทำอะไรโดยที่ไม่สนใจอะไรพวกนี้ครับ แต่ทีนี้เราก็จะเครียดบ้างว่าเฮ้ยมันจะโอเคไหมมันจะอะไรเงี้ยไหมเราก็อยากให้งานออกไป
อืมออกมาดี
ออกมาดี 80-90% อะไรเงี้ยครับคือเป็นงานทำมือมันเป็นไปไม่ได้ที่บอกว่าจะร้อย
เออ
ต้องบอกงี้
บางทีมันเป็นเสน่ห์ของ handmade เนี่ยครับถ้าคนเขา
ใช่ครับใช่มันเป็นงาน handmade
เล่นพวกนี้ก็จะรู้ใช่
ใช่ครับ ครับ
เพราะมันจะทุกอันจะไม่เหมือนกัน
คือพอบอกว่างานไม้ไผ่มันก็เป็นเสน่ห์อยู่แล้วครับ เพราะว่ามันแบบ รูปทรงมันไม่ได้ตายตัวอะไรเงี้ยครับ โดยประมาณบางอันมันเป็นงานเฉพาะอะไรเงี้ยครับเป็นงานศิลปะอะไรเงี้ยครับ ก็มี
เพราะที่คน
เราก็เอาพวกนี้มาจับไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ แล้วแต่ ก็เท่าที่จะมีเครื่องมือที่จะทำได้อะไรเงี้ยครับ คือตอนนี้ งานทุกงานมัน อันนี้วิเคราะห์เวลาฟังเนาะ งานทุกงานมันบางที ลูกค้าไม่สู้ราคา แต่ว่า บางทีลูกค้าก็อย่างเงี้ยครับบางทีพองานชิ้นนี้มาเราคิดต้นทุนกำไรมาเราก็ดูแล้วเราจะขายเท่าไหร่มีลูกค้าไม่สู้ราคาก็ไม่เป็นไร แต่ก็มีบางกลุ่มที่เขาสู้ราคาแต่ผมกำลังจะบอกน้องๆอย่างนี้ครับว่าบางทีที่เขาไม่สู้เพราะว่าบางทีเหมือนราคาจะสูงแต่ว่าถ้าเกิดย้อนไปว่าให้กระบวนการผลิตค่าแรงอะไรเดี๋ยวนี้มันก็สูง อะไรเงี้ยครับ บางทีเขาแค่ปฏิเสธอยากได้แค่อะไรก็ได้ที่มันถูกกว่า แค่นั้นเองครับแต่นี่ก็เริ่มมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีอะไรเงี้ยครับก็เหมือนงานไม้ไผ่ที่ลุงนั่นไปเพราะฉะนั้นราคามันก็ตามต้นทุนครับตามต้นทุน เหมือนเราใช้อะไรใช่ไหมตามต้นทุน ครับ เพราะว่าบางทีที่เราผลิตกันใช่ไหมในสายอย่างพวกเราก็คือบางอันมันเป็นระบบคุณค่า มันอาจจะไม่ได้ประเมินออกมาเป็นมูลค่า อะไรเงี้ยนะครับ เพราะนั้นมันคนละระบบกันคนนั้นมันบอกว่าถูกจัง เขาเอาคุณค่านำ ใช่ไหม ก็เหมือนแต่ก่อนมีน้องๆจากที่ศรี ราชธานีอโศกมาฝึกงานกับลุงก็ทำข้าวต้มผัด ขาย5 บาทไม่มีคนซื้อเพราะเขาขายด้วยระบบคุณค่า ไม่ใช่ระบบมูลค่าแต่พอบอกว่า10 บาทขายหมดเลย จริง จริงไม่มันคือมันโลกนี้บางทีก็แปลก จริงครับ
ถูกไปก็ไม่ซื้อนะ
ใช่
เอานิดหนึ่งเหมือนบางคนทำเนี่ยมีพี่อยู่คนหนึ่งพี่เชษฐ์ทำ5-6 พันไอ้เหมือนรังนกอะครับที่คนไปนั่งถ่ายรูปอะ5-6 พันมีคนซื้อขายไม่ได้พอตั้งหมื่นกว่าบาทขายอย่างดีเลย
อ๋อ
จริง บางทีมันบางทีบางอันมันไปแล้วแต่สำหรับบางกลุ่มเขาก็ไม่ซื้อหรอกบางทีมันแพงเขาจะไปทำอะไรแต่บางกลุ่มก็คือมันเป็นเฉพาะทางครับงานพวกนี้ ต้องบอกงี้
พี่เก่งตอนนี้ที่พี่เก่งแปรรูปอยู่มีแค่แก้วนี่อย่างเดียวใช่ไหมหรือว่ามีตัวอื่น
มีตัวอื่นก็มีครับแต่ว่าเราทำให้เฉพาะกับกลุ่มคนพิเศษจริงๆตอนนี้ผมก็ทำมีกรอบรูปนะกรอบรูปแล้วก็วาดรูปเลเซอร์เฉพาะแบบมีแบบ
อืม
ที่เดียวเลยในโลก เป็นแบบนั้น ก็มีครับแต่ว่ามันช้าบางทีเราก็ไม่กล้าไปคิดเงินอะไรบางทีเราถือว่าเราได้มอบผลงานนั้นไปด้วยเหมือนเมื่อกี้ถึงได้บอก เฮ้ยผมต้องการ มูลค่าไหมต้องการแต่บางเรื่องมันก็มากกว่านั้น ครับบางงานแล้วเรายังชีพอยู่ได้แล้ว เราก็ยังพอมีเวลาทำพวกนี้ได้ครับ
รูปนี่คือสลักลงไม้ไผ่
ด้วยเลเซอร์ครับบางทีเราต้องวาดรูป เราไม้ไผ่มาต่อกันต่อเป็นชิ้นแบบ handmade อ่ะ คือไม่มี คือ low tech อ่ะ เอามาต่อเอามาอัดอะไรเงี้ย คือ low technology ครับ มันก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า ถ้าจะบอกว่าจะไปขายมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นแต่ว่าถ้าตอบไปเชิงว่า ในเชิงคุณค่าคือมันทำมือที่มันแบบเครื่องจักรแบบ low tech เครื่องมือแบบพื้นฐานมากอะไรเงี้ยครับโอเคอะผมว่า ผสมผสานกันครับ
ก็ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณพี่เก่งครับแล้วก็เดี๋ยวไปลาลุงกันครับ
ได้ครับ
อันนี้พอมี สักอันไหมครับพี่
ไม่มีนะพี่อันนี้
อันนี้ตัวอย่างอย่างเดียวเลย
เป็นตัวอย่างอยู่
ไอ้เยติหมดเหรอแก้วเยติ
เดี๋ยวตีเลิกทำแล้วเพราะว่าเวลาขึ้น คือมันแก้ปัญหานี้ไม่ได้พี่มันได้ความสวย
อืม
คือเราขึ้นโมเราต้องสั่งขึ้นโมเยอะให้โรงงานทำ
ใช่
อืม
ทีนี้มันมีปัญหาว่ามัน ลูกค้าต้องการเก็บความเย็นมากมันทำได้ชั้นเดียว
อืม
อืมอืมอืม
อืม
เข้าใจไหมมันทำได้ชั้นเดียวไอ้
อันนี้ความเย็นออกมาที่ไม้ไง
คือถามว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าไอ้ทั่วไปเนี่ยรูปทรงเนี่ย มันด้วยผนังมันทำเป็นสองชั้นได้นึกออกไหม
อ่าฮะ
เพราะว่าข้างนอกมันไม่มีไผ่พอผมเอาไผ่ไปแตะจับเนี่ยมันจะต้องมีขอบรัด
ใช่ ใช่
อืมอืม
ด้วยขนาดไซส์ด้วยรูปทรงอะไรเงี้ยมันเลยยังไม่สามารถที่จะทำแบบ
ก็คือทำให้ข้างในอ่ะมันสนิทที่เป็นสูญญากาศที่เหมือนระบบแก้วเยติเขาทำกัน
สองชั้นได้ มันยังทำไม่ได้ครับ
อืมอืม
ครับ
ไป
มันจะใหญ่ไปครับ
ทีมเราไป
มันจะไม่
ลาลุงกัน
ขนาดมันจะไม่เป็นแบบนี้ มันจะ
ไปไหนต่อครับ
ลาลุงครับลาลุงก่อนครับครับ
ตอนนี้หิวข้าวยังเลยครับ
แล้วได้อะไรมากินไหมล่ะ
ต้องไปเซเว่นแล้วครับจังหวะนี้
นางกระดูกโรดจ้ะเฮ็ดอย่างเดียว ตัวเรา
ครับแล้วครับลุงครับลาก่อนครับ
แพงมากข้างนอกแพงมาก แพงมาก แล้วอยู่ข้างในแบบคืออยากได้จะแบบ ที่ไอ้ยาถ่ายตอนนั้นก็
ป่ะป่ะ อ่ะลาลุงกันครับ
ครับ
ลุงครับลุง
ขอบพระคุณครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัยแล้วฝึกเสร็จเมื่อไหร่
น้องอยู่กับผมหลังเลิกงานก็กลับแล้วก็น้องสองคนนั้นอยู่4 เดือน ครับ ขอบคุณครับลุงครับครับ